นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงผลสัมฤทธิ์จากภารกิจเยือนอังกฤษและโมนาโกของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรระหว่างวันที่ 21-25 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าประเทศไทยได้รับความร่วมมือและการตอบรับที่ดีใน 4 ด้านสำคัญค่ะด้านแรกเป็นที่จับตาของทั่วโลกก็คือการเสนอไทยเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันรถสูตร1หรือ F1 ซึ่งเป็นกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกที่จะดึงดูดการลงทุนจากภาคเอกชนกว่า 20,000 ล้านบาทค่ะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ของประเทศไทยโดยจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะเรื่องที่2นะคะนายกรัฐมนตรีผลักดันการสร้างการรับรู้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยทั้งมวยไทยอาหารไทยและสปาไทยโดยเฉพาะมวยไทยค่ะที่มีแนวทางจัดตั้งสถาบันหรือองค์กรระดับสากลเพื่อกำหนดมาตรฐานกลางสำหรับการฝึกสอนและการแข่งขันยกระดับวิชาชีพและสร้างโอกาสให้กับคนในวงการมวยทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะเรื่องที่3ค่ะนายกรัฐมนตรีมุ่งแก้ปัญหาอุปสรรคทางการค้ากับอังกฤษด้วยการสั่งเร่งเจรจา FTA หรือ Mini FTA เพื่อเพิ่มความสะดวกในการส่งออกลดภาษีศุลกากรและโควต้าสินค้ารวมถึงยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของอาหารเพื่อขยายตลาดสินค้าไทยอย่างยั่งยืนในอังกฤษและสหภาพยุโรปนะคะและสุดท้ายนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเร่งส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวยุโรปโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวไฮเอนด์ที่มีการใช้จ่ายสูงโดยได้รับการตอบรับจากบริษัททัวร์รายใหญ่ในยุโรปที่เตรียมเพิ่มเที่ยวบินตรงมายังประเทศไทยพร้อมจับมือกับทางททท.จัดแพ็กเกจร่วมกับบริษัทท่องเที่ยวในยุโรปเพื่อขยายตลาดท่องเที่ยวพรีเมียมทันทีค่ะ